สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาพาเฮ็ดขนมชั้นเนาะค่ะ ขนมชั้นเนื้อนุ่มๆ เหนียวหนึบหนับ หอมหวานค่ะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆค่ะ มาดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอาน้ำ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำตาล สามร้อยห้าสิบ กรัม เกลือครึ่งช้อนชา เอาไปตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟอ่อน แล้วก็เคี่ยวให้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลละลายเสร็จแล้ว เราก็ยกลงพักไว้ให้เย็นนะคะ จากนั้นเราจะมาดูส่วนผสมของแป้งนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวจ้าว หนึ่งร้อย กรัม แป้งท้าวยะม่อม หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็จะมีแป้งมันสำปะหลัง สองร้อย กรัม แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ผสมแป้งทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็คน พอเข้ากันดีแล้วก็เราจะเติมน้ำกะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ แต่ว่าเราจะไม่เติมไปเลยทีเดียว เราจะค่อยๆเติมนะคะ เติมลงไปแล้วก็นวด ค่อยๆนวดให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พอนวดแป้งเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราก็จะเติมกะทิที่เหลือลงไป จากนั้นเราก็จะเติมน้ำเชื่อมที่เราทำไว้นะคะ เติมลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นเราจะนำแป้งไปกรองหนึ่งรอบนะคะ กรองเอาเศษผงเศษอะไรออกไปนะคะ จากนั้นแบ่งแป้งเป็นสองส่วนเท่าๆกันนะคะ ส่วนหนึ่งเราจะเติมน้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร แล้วก็จะใส่กลิ่นมะลิลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ อีกส่วนหนึ่งเราก็จะเติมน้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร แล้วก็เพิ่มน้ำเฮบลูบอย ยี่สิบ มิลลิลิตร ถ้าชอบสีเข้มก็สามารถเพิ่มน้ำเฮบลูบอยได้อีกนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เราจะทาน้ำมันที่พิมพ์นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าพิมพ์นี้ยังไม่เคยใช้งานก็เลยจะทาน้ำมันข้างล่างเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ขนมติดพิมพ์นะคะ จากนั้นก็จะนำพิมพ์นะคะไปนึ่งไฟ นึ่งให้พิมพ์ร้อนก่อนที่จะนำขนมมาหยอดนะจ๊ะ ตอนนี้ก็พิมพ์ของเราก็ร้อนแล้ว เราก็จะเริ่มหยอดขนมทีละชั้นนะคะ แต่ละชั้นก็จะใช้เวลานึ่งประมาณ สี่ถึงห้า นาทีแล้วแต่พิมพ์เล็กพิมพ์น้อยแล้วแต่ว่าเราหยอดบางหยอดหนาแค่ไหนนะคะ ปิดฝาไว้นะคะ ใช้ผ้าขาวบางคลุมฝาหม้อด้วยนะคะ ฝาซึ้ง เพราะว่าป้องกันน้ำไม่ให้หยดลงในตัวขนมของเรานะคะ ก่อนที่จะหยอดขนมนะคะ ให้คนแป้งก่อนทุกรอบนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้แป้งนอนก้นนะคะพอเราหยอดแป้งแต่ละชั้นเนี่ย ให้เราเพิ่มเวลานึ่งหนึ่งนาทีนะคะ หยอดหนึ่งชั้นเพิ่มขึ้นหนึ่งนาที หยอดอีกหนึ่งชั้นเพิ่มเวลานึ่งอีกหนึ่งนาที พอชั้นสุดท้ายให้นึ่งเป็นเวลา แปดถึงสิบ นาทีนะคะ จะใช้แบบฟอร์มพิมพ์แบบไหนนะคะ ก็ทำเหมือนกันนะคะ ก่อนจะหยอดทุกครั้งต้องคนแป้งก่อนทุกครั้งนะคะ แล้วก็ให้เพิ่มเวลานึ่งแต่ละชั้นเพิ่มหนึ่งนาทีนะคะ ชั้นสุดท้ายให้นึ่งเขา แปดถึงสิบ นาทีนะคะ ตอนนี้แป้งของเราก็สุกดีแล้ว แล้วก็นึ่งเสร็จแล้วนะคะ พักไว้ให้เย็นนะคะ ก่อนที่เราจะนำออกจากพิมพ์นะคะ มาแกะดูกันเลยนะคะ ขนมของเราที่นึ่งเสร็จแล้ว ตอนนี้เย็นแล้วนะคะ แกะดูชั้นที่หนึ่ง แกะง่าย แล้วก็แป้งเนี่ยนุ่มมากนะคะ ถ้าชอบหวานมากหวานน้อยสามารถลดน้ำตาลหรือเพิ่มตามใจชอบเลยนะคะ ขอบคุณในการชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า